ติดตามช่องธนวัฒน์ชัยแนด้วยนะแม่มีเรื่องราวมากมายให้คุณคู้หนาไปดูด้วยถ้าอยากดูช่องคอยก็ไปหาคอยตี้นู่นดูแค่นี้แหละครับไปดูกันว่าป้าแตนทำอะไรป้าแตนทำอะไรครับขัดเท้าแต่เท้าแตกข้างลายมันก็ขัดเสริมสวยเท้าเนาะครับเนาะขัดขัดผิวด้วยเนาะช่วงไหนคุณมาขัดให้นวานป้าปีครับ มาทดลองดูมาดูไปกันแล้วแปดปีดูน้ำอะไรอย่างนี้ด้วยนะดูดูไม่ได้เป็นย่าชูก็ไม่ได้ขายชูก็กินมังคุดนอนนอนจะเปลี่ยนเลยสบายเลยเนาะกำลังจะหลับอยู่แล้วโอ้หถ้าผมไม่มาทักนี่สงสัยหลับแล้วเนี่ย แม่พี่เราก็เราก็เอ็นเกต์ก็ขายทั้งเฟิสทั้งล่านนั่งเลยส่งไปสะหนี่เปมั้ยโอ้จ้าขอบคุณมากจ้ากันลักขัดเท้าให้ป้าแต่งอยู่สาวๆเขก็เสริมสวยกันนะครับ สองร้อยห้าสิบบาทบวกค่าจัดส่งห้าสิบบาทจ้าแบบแบบเก็บไปลายทางหกสิบบาทก็สาวๆก็มารอคิวกันนะครับตดีวนี้เพิ่มในไลน์มานะจ๊ะขายได้แล้วดีใจจ้าแต่ว่าถ้าเผื่อเพื่อนเพิ่มเพื่อนในไลน์มานะรอคิวกันนะครับรอคิวขัดเท้านะครับ ปูเป้ขัดเท้าด้วยวะเอาสักหน่อยนะเอาสักหน่อยนะเพื่อ้ฉลองครบหนึ่งล้านวิวนะครัวฟุ้งกลางครับปูเป้ครับก็น้องเมนดย์ครัอันเก่งใจเพื่อนจ้าให้เพื่อนให้แขกจ้าแตนก็รับแขกไปด้วย ขัดเท้าด้วยใส่ส้นเท้าแตกขัดปีนะจะขัดเลยจ้ะไม่ซื้อก็ไม่ว่าจ้ะขัดรีเลยไสที่ไหนนะเนี่ยที่ไหนนะชาชามเพชรบุรีจ้ะเยออกกะีน่ะงี่ท้ายลูกใส่กระป๋างนี่้านี่งืนข้าวคือเราขี่ขานใท่ไหเนาะีขนเท นี่คือเข้าเชือนะครับเข้าเชือกกมาผ่าเท้าและขัดเท้านะครับนั่นปะขัดเท้าขัดเท้าสปาเท้าไม่ต้องดาม่านะครับไม่ต้องดาม่านะครับตรงนี้ครับไม่ดาม่านะครับ